ก็คือวันนี้จะมาแชร์ให้ฟังนะคะ มันเป็นเคล็ดลับง่ายๆนะคะ ที่ทุกคนสามารถทำได้เลย ทำวันนี้พรุ่งนี้ใบใหญ่โตสวยขึ้นแน่นอนนะคะ ทำง่ายๆทำอย่างไรเดี๋ยววันนี้เรามาฟังกันเลยนะคะแล้วเราจะได้บอนสีที่โตเร็วนะคะ สีสันสดใสสวยผิดหูผิดตาเลยค่ะ ลองนำไปใช้ดูนะคะสวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องสวนสวยด้วยมือเราทุกคนนะคะ วันนี้สวนสวยก็จะพาเพื่อนๆมาดูแลบอนสีของเราเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นำเคล็ดลับดีๆมาฝากเพื่อนๆทุกคนเช่นเดิมค่ะก็มีเพื่อนๆสอบถามเข้ามา ทำไมบอนสีที่บ้านของสวนสวยนะคะ ปลูกมาไม่กี่เดือน ทำไมมันใบโตสวยใหญ่โอเวอร์ขนาดนี้นะคะ และก็มีสีสันที่สดสวยด้วย อันนี้มีเคล็ดลับดีๆนะคะมันจะช่วยเร่งให้ยอดบอนสีตัวใหม่ของเรานะคะ ใหญ่โตอวบอั่นขึ้นอย่างผิดหูผิดตาเลยนะคะ สวนสวยใช้เทคนิคนี้นะคะ แล้วก็ใช้มาตลอดนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะ ที่จะนำมาแชร์แบ่งปันอย่างบอนสีกระถางนี้นะคะ เป็นบอนสีฮกหลงนะคะ เพื่อนๆ ใบใหญ่โตมาก สาเหตุหนึ่งเพราะมีปุ๋ยช่วยนะคะ สาเหตุที่สอง เพราะเรากระตุ้นเขาด้วยตัวเราเองนะคะ นี่ค่ะเคล็ดลับนะคะเพื่อนๆทำไม่ยากเลยนะคะ เมื่อเราเห็นบอนสีของเราแทงยอดใหม่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้เรารีบตัดใบเก่านะคะ ใบที่เก่าที่สุดใบเลี้ยงใบสุดท้ายนะคะ ที่ค่อนข้างเก่านะคะ แม้เขาจะมีสีสันที่สวยงามอยู่ก็ตามนะคะ บอนสีมิ่งมงคลตัวนี้นะคะ สวนสวยได้ทำการตัดใบเลี้ยงไปแล้วนะคะ 1ใบเมื่อวานนะคะ ส่วนวันนี้เขาก็ มีการบำรุงยอดใหม่ขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ ยอดใหม่เขาจะมีความใหญ่โตอวบอันแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับง่ายๆนะคะ เพื่อนๆสามารถทำได้เลย ถ้าเพื่อนๆเห็นบอนสีที่บ้านนะคะ แทงยอดใหม่แบบนี้นะคะ ให้เรารีบกำจัด1ใบนะคะ ที่มีความแก่นะคะก็คือให้เพื่อนๆรีบกำจัดนะคะ 1ใบนะคะ กำจัดใบไหนก็ได้ต้องตัดใจไปสัก1ใบนะคะ มันจะช่วยเร่งให้ยอดบอนสีตัวใหม่ของเรานะคะ ใหญ่โตอวบอันขึ้นอย่างผิดหูผิดตาเลยนะคะ สวนสวยใช้เทคนิคนี้นะคะ แล้วก็ใช้มาตลอดนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะ ที่จะนำมาแชร์แบ่งปัน อันนี้ก็จะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะคะ คือเราเก็บใบบอนสีไว้เยอะนะคะ ใบใหม่ที่แทงขึ้นมาก็จะมีลักษณะเท่าๆเดิมนะคะ ไม่ค่อยใหญ่โตมากขึ้นเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเราตัดใบเลี้ยงทิ้งไปนะคะ เพื่อบำรุงยอดใหม่นะคะ ยอดใหม่ที่แทงขึ้นมาตัวนี้นะคะ จะใบใหญ่โตขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ให้เราเก็บใบที่สวยๆไว้แบบนี้นะคะ เอาไว้โชว์ แค่นี้ก็พอแล้วนะคะเพื่อนๆ ใบนี้นะคะเพื่อนๆหลายคนเห็นแล้วอาจจะยังเสียดายนะคะ แต่ถ้าเราอยากให้หลอดใหม่ที่แทงขึ้นมานะคะ มีความใหญ่โตนะคะ และก็มีความสวยงามสีเข้มจัดสดใสแบบนี้นะคะ เราจำเป็นจะต้องตัดใจนะคะนี่ค่ะ ส่วนสวยก็จะตัดทิ้งไปเลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะคะว่าใบเขาจะค่อนข้างใหญ่นะคะ และก็สีสันสวยงามนะคะนี่ค่ะ อย่างปีกกินรีนี้นะคะ ถ้าเกิดนี่ค่ะ ถ้าเขาเริ่มอุ้มท้องแบบนี้นะคะ ก็ทำการตัดไปแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะนี่ค่ะ หลอดใหม่เขากำลังเกิดขึ้นมานะคะ อันนี้ก็ม่วงมงคลนะคะ ที่สวนสวยเพิ่งรับมานี่ค่ะ ตอนนี้เขาแทงยอดใหม่ขึ้นมาแล้ว อยากเร่งยอดตัวนี้ให้เขาใหญ่โตและมีสีสันที่สวยงาม ใบอวบใหญ่นะคะ เราก็ต้องตัดเขาออกนะคะเพื่อนๆ ช่วงไหนที่เราอยากเร่งให้เขาโตเร็วๆนะคะเพื่อนๆ เราสามารถใช้วิธีการนี้ได้เลยนะคะพยายามตัดใบเลี้ยงทิ้งให้เยอะๆนะคะ ให้เหลือประมาณ 2-3 ใบอย่างนี้ได้เลยนะคะ ใบเก่าใบแก่นะคะ ให้เราตัดทิ้งออกไป เขาจะได้ส่งน้ำเลี้ยงมาเลี้ยงยอดใหม่นะคะ ที่แทงขึ้นมาแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ยอดใหม่ของเราก็จะสวยงามอวบอันใหญ่โตนะคะ ได้รับน้ำเลี้ยงอย่างเต็มที่นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ บอนสี กวนอูกระถางนี้นะคะ สวนสวยผ่าหัวและโรยไว้ในกระถางเดียวกันนะคะ ตอนนี้เขาแตกพุ่มแตกกอออกมาเยอะแยะเลยนะคะ ตัวนี้สวนสวยจะเลี้ยงไว้เป็นฟอร์มกอนะคะ ให้เขาแทงยอดใหม่ใหญ่ๆสวยๆนะคะ ช่วงนี้กำลังอยู่ในช่วงเจริญเติบโตของเขานะคะ ถ้าเราช่วยเขานะคะ ตัดใบเลี้ยงเล็กๆทิ้งไปนะคะ เขาจะ มีความ ยอดใหญ่ใบโตขึ้น อย่างแน่นอนเลยนะคะเพื่อนๆ ให้เหลือไว้ประมาณต้นละ2ใบก็พอนะคะ ตัวนี้จะเป็นการเร่งยอดใหม่นะคะ นี่เห็นไหมคะ อันนี้สวนสวยตัดอยู่เรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่ายอดใหม่นี่ค่ะ ขนาดเป็นต้นเล็กนะคะ ยอดใหม่ที่แทงขึ้นมา เขาจะมีความอวบและสีสันก็จะมาพร้อมกันเลยนะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับที่ทำวันนี้พรุ่งนี้สวยเลยนะคะเพื่อนๆ